ข้อที่สองครับ คดีนี้มีข้อต่อสู้คำร้องของพนักงานอัยการ เป็นประเด็นสำคัญ ซึ่งควรนำมาวินิจฉัยว่า คำสั่งของคณะกรรมการตรวจสอบคตสที่ ศูนย์หนึ่งสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ เรื่องการแต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวน กรณีกล่าวหาพันตำรวจโท Thaksin ชินวัตรกระทำความผิดทางกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐ เพื่อเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจของตนเองหรือพวกพ้องเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คณะอนุกรรมการไต่สวนไม่มีอำนาจสอบสวนการสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมาย พนักงานอัยการจึงไม่มีอำนาจร้องให้ยึดทรัพย์ในคดีนี้ อำนาจยื่นคำร้องหรืออำนาจฟ้องเป็นปัญหาสำคัญในข้อกฎหมายว่า หากการสอบสวนไม่ชอบการฟ้องหรือการยื่นคดีก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายไปด้วยซึ่งเป็นการตัดอำนาจการฟ้องและอำนาจยื่นคำร้องที่พนักงานอัยการ ไม่อาจที่จะยื่นคำร้องยึดทรัพย์ของผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้ได้ ข้อเท็จจริงนะครับ ในกรณีนี้ปรากฏจากรายงานการประชุมของคณะกรรมการคตสครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ตามรายงานการประชุมหน้า สิบห้า มติที่ประชุม เห็นชอบให้ยกเลิกคำสั่ง แต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนฉบับเดิมและใช้คำสั่งใหม่แทนโดยเปลี่ยนเป็นการแต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนกรณีกล่าวหาพันตำรวจโท Thaksin ชินวัตรกระทำความผิดทางกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ เพื่อเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจของตนเองหรือพวกพ้อง ซึ่งจากมติที่ประชุมหมายความว่า คณะอนุกรรมการไต่สวนมีอำนาจหน้าที่ไต่สวนเฉพาะเรื่องที่มติที่ประชุมกำหนดให้ทำหน้าที่เท่านั้น ภายหลังที่คณะกตสมีมติที่ประชุมแล้ว ประธานกรรมการตรวจสอบนายนามยิ้มแย้ม กลับออกคำสั่งของคณะกรรมการคตสฉบับที่ ศูนย์หนึ่งสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนให้มีหน้าที่ เกินเลยขอบเขตของมติที่ประชุมกล่าวคือคำสั่งระบุให้คณะอนุกรรมการไต่สวนมีอำนาจไต่สวนในเรื่องแปลงค่าสัมปทาน เป็นภาษีสัมปทามิตในกิจการ โทรคมนาคมและเรื่องอื่นๆเพื่อเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจ ของตนเองครอบครัวหรือพวกพ้องในฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต หรือเป็นการกระทำที่เป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวม หรือกรณีที่มีให้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น หรือได้ทรัพย์สินมาโดยไม่สมควรสืบเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่อันเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ เรื่องประเด็นที่ต้องพิจารณาในประเด็นนี้ก็คือว่า เมื่อตรวจสอบมติของคตสกับคำสั่งของคตสดังกล่าวข้างต้น เห็นประจักษ์ชัดแจ้งว่าคำสั่งที่ออก เป็นการออกเกินขอบเขตมติของคตสซึ่งให้อำนาจไว้ให้กับตัวเองจึงถือว่าเมื่อคำสั่งขัดแย้งกับมติถือว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จากกรณีนี้ผู้ถูกกล่าวหาได้ยื่นคำชี้แจง และได้พยายามนำข้อเท็จจริงเสนอ ต่อศาลทั้งถามพยานบุคคลที่อัยการนำมาไต่สวนในชั้นศาลคือในนามยิ้มแย้มแต่ศาลก็ไม่รับฟังและในที่สุดในคดีนี้ ก็มิได้ วินิจฉัยข้อต่อสู้ของผู้ถูกกล่าวหาในเรื่องอำนาจการฟ้อง และยื่นคำร้องของอัยการในคดีนี้ถือว่าศาลไม่อำนวยความยุติธรรมให้กับผู้ถูกกล่าวหาเป็นข้อต่อสู้เป็นประเด็นสำคัญในคดีนี้ ประเด็นต่อมาครับ คำวินิจฉัยของศาลฎีกา ในประเด็นเรื่องการแปลงค่าสัมปทานเป็นภาษีสัมปทามิตซึ่งเป็นหัวใจหลัก ว่าการยึดถือคำสั่งของคณะรัฐประหาร กับการปฏิบัติ กฎหมายในระบอบประชาธิปไตยนั้นเป็นอย่างไร ข้อกล่าวหาตามประเด็นดังกล่าวศาลมีคำพิพากษาโดยมติเสียงข้างมากว่า พันตำรวจโท Thaksin ได้ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ ในการตราพระราชกำหนด และออกประกาศกระทรวงการคลัง รวมทั้งมีมติคณะรัฐมนตรี ให้นำภาษีสรรพสามิตหักออก เป็นการกีดกันผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมรายใหม่ การกระทำอันเป็นการเอื้อประโยชน์จนเป็นเหตุให้รัฐได้รับความเสียหายตามที่อัยการยื่นคำร้อง โดยข้อวินิจฉัยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสาระสำคัญ ในแง่การรับฟังพยานหลักฐาน ของศาลคือฟังคำเบิกความของนายสมเกียรติตั้งกิจวานิช ซึ่งบุคคลผู้นี้ได้แสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อพันตำรวจโท Thaksin มาตั้งแต่ต้น รวมทั้งฟังพยานบุคคลเช่นนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ นายสิทธิชัยโพไคอุดมซึ่งเป็นรัฐมนตรีชุดของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นหลักในการพิจารณา ประเด็นที่สำคัญที่ต้องหยิบยกขึ้นมาที่ตั้งตั้งข้อสังเกตก็คือว่าการพิจารณาหน้าที่ของศาลในการใช้อำนาจพิจารณาคดี เป็นไปโดยยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ เพราะในคดีนี้ปรากฏข้อเท็จจริงว่า พันตำรวจโท Thaksin และผู้ถูกกล่าวหาได้ยกข้อต่อสู้ในคดีนี้ว่า ข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยข้อเท็จจริง กล่าวคือ รัฐมิได้มีความเสียหายซึ่งได้ว่ากล่าวกันต่อไปว่ารัฐมิได้รับความเสียหายเป็นอย่างไรเพราะข้อเท็จจริงที่ทราบเป็นการหยิบเงินจากกระเป๋าซ้ายนำมาใส่กระเป๋าขวาของตนเท่านั้นเอง เพราะเป็นเงินของหน่วยงานรัฐทั้งสิ้นเป็นผู้เก็บระหว่างกรมสรรพสามิตกับทสท ในปัญหาข้อกฎหมายซึ่งเป็นสาระสำคัญที่ศาลละเลย และส่อว่ากระทำความผิดตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม ส่อจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงกล่าวคือ ผู้ถูกกล่าวหาได้ ต่อสู้ประเด็นนี้ในข้อกฎหมายต่อศาลว่า ข้อกล่าวหานี้ของอัยการ ผู้ร้องในคดีนี้ เป็นการขัดแย้งต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมีสองครั้งในกรณีนี้ คือลงวันที่ หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และวันที่สามมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งได้คัดย่อเนี่ยนะครับดังต่อไปนี้นะครับเอามาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ สิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่งความเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเก้า กรณีพระราชพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ฉบับที่สี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบแปด วรรคหนึ่งหรือไม่ ซึ่งในประเด็นนี้ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าการตราพระราชกำหนดทั้งสองฉบับ เป็นไปเพื่อประโยชน์ อันที่จะรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ถือเป็นการตราพระราชบัญญัติประทานโทษถือเป็นการตราพระราชกำหนดที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแล้ว นะครับนี่คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีผลผูกพันต่อศาลและทุกองค์กร ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ